สวัสดีครับบ้านนอกเข้ากรุงครับวันนี้ อยู่ที่ซีคอนสแควร์ ถนนศรีนครินทร์ครับ มาเที่ยวกันครับมาเที่ยวดูครับ บ้านนอกเข้ากรุงครับ ขึ้นแต่ต้นไม้ครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยครับ ไม่มีอะไรครับมาแอบมองครับมายืนแอบมองครับ พาเที่ยวครับพาเที่ยวขายของวันฮาโลวีน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับนะครับ เรามาแอบมองเขาครับ คนเยอะครับคนเยอะ
จำไม่ได้แล้วแต่ก่อนเขาขายของตรงไหนวะ อ่ะ ทางนู้นเนี่ย
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันนะครับ